พรีเวดดิ้งชัดๆณเดชน์ญาญ่าสั่งตรงจากทะเลบอกตรงๆว่าพาเขิน เป็นภาพที่ทำแฟนๆคู่ เอ็น วาย ณเดชน์คูกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยาฟินเวอร์ เมื่อนั้นจูบของหนุ่มณเดชน์แอบแชร์ภาพโมเมนต์เก่าๆของคู่นี้ ลง ไอ จี ให้แฟนๆได้ชม ซึ่งหลายๆภาพนั้นบอกเลยว่าไม่เคยเห็นกันมาก่อน โดยเฉพาะช็อตน้ำทะเลหวาน ที่ณเดชน์อุ้มแฟนสาวขึ้นแบบสุดโรแมนติกที่มองเผินๆอย่างกับพรีเวดดิ้งก็ไม่ปาน งานนี้แฟนๆจิกหมอนขาด ตายกันทั้งด้อมเลยจ้า แห่คอมเมนต์กันใหญ่เช่น รักในความมั่นคงของเด็กทั้งคู่มาก ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ทั้งคู่มีแต่ความสุข สร้างฝันของเขาให้เป็นจริงนะจุบโชคดีมีลูกสาวลูกชายเป็นเด็กดีน่ารักมากๆทั้งคู่ รักทุกคนในครอบครัว เอ็น วาย ไม่ปล่อยมือค่ะ คิดถึงเหมือนกันเลย เมื่อคืนก็เปิดดูรูปเก่าๆของ เอ็น วาย เซฟเก็บไว้เยอะมากค่ะ ทำงานกันตั้งแต่วัยทีนเลยดูเป็นผู้ใหญ่ หน้ายังเด็กๆ น่ารักทุกรูปทุกช่วงเวลาจริงๆค่ะแม่จุ๊บ ขอขอบคุณเครดิตแหล่งข้อมูล ไอ จี แอท เจ เจ อันเดอร์สกอร์ บี บี เค เอช ขอขอบคุณภาพณเดชน์คูกิมิยะ ญาญ่าอุรัสยา ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ